ตอบโจทย์ยังไงกับเราบ้าง
ตอบโจทย์กับครอบครัวที่มีลูกบ้าง
ตอบโจทย์อยู่แล้วค่ะ เพราะว่า โรงพยาบาลสมิติเวชเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าปุ้ยกับกวินเนี่ยใช้บริการตั้งแต่ยังไม่มีลูก
อ่า
ก็คือไม่ว่าจะป่วยอะไรถ้าเราลองนอกใจไปตรงอื่นเนี่ย
เออ
เราจะไม่ค่อยหาย
<laughs> เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่รู้ว่าเขาจ่ายยาแรงหรือยังไง แต่พอเรามาที่นี่มันหายจริงๆพอเรามีลูกเราก็อ่ะเลือกที่จะคลอดที่นี่
เออ เออ
แล้วก็ดูแลฉีดวัคซีนหรือว่าอาการป่วยแม้กระทั่งช่วงที่โควิดที่แบบหนักหนาสาหัสเนี่ยเราก็ให้ลูกรักษาที่นี่มันก็ เป็นเก็บมาทุกโรคแต่ก็รอด <laughs> หมดเลย
เรื่องนี้ทำให้เราอุ่นใจใช่ไหม
อุ่นใจค่ะทั้ง มันไม่ใช่แค่เรื่องของทีมแพทย์ที่เก่งการรักษาแต่ว่าการให้บริการอ่ะ มันทำให้เรารู้สึก safe เราเคยเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้ว ช่องถัดไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีที่นี่แทบจะแบบว่าชีเสิร์ฟ
เมื่อสักครู่ได้ฟังบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
เรา
ค่ะ
เมื่อสักครู่ได้ฟังบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ฟัง ผู้บริหารผู้บนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเทคโนโลยี
รู้สึกว่าทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์3อย่างที่เขาบอกว่าเข้ามามีพื้นที่สีเขียว รูปแบบโรงพยาบาลดูทันสมัย แล้วก็มีความเป็น modern ก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาฟังจากความคิดตัวเองเขาฟังจากผู้รับบริการจริงๆว่าเอ้ยใช่ถูกต้องแบบนี้แหละ แล้วก็เรื่องของสีสันการตกแต่งทุกอย่างอ่ะคือเด็กเข้ามาเราไม่รู้สึกกลัว อันนี้ก็คือการที่พาเด็กมาพบแพทย์มันเป็นอะไรที่ยากเนาะถ้าพ่อแม่หลายคนจะรู้ แต่เขามาเขารู้สึกสนุก enjoy กับมัน แล้วก็รู้สึกว่าโอเคเขาไม่กลัวหมอไม่กลัวโรงพยาบาลอันนี้คือดีค่ะ
การเลือกโรงพยาบาลให้ลูกค่ะเราคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรก คุณพ่อก็ได้
การเลือกโรงพยาบาลให้ลูกคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ตอนแรกคิดว่าใกล้บ้านน่าจะดีสุดแต่จริงๆบ้านผมอยู่ราชพฤกษ์แต่ผมก็ต้อง ขับมาที่ศรีนครินทร์นี่แหละเพื่อจะเข้าโรงพยาบาลที่นี่ครับ
ใช่
ใช่เพราะว่าที่ปุ้ยพูดตอนแรกว่าไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้ใช้โรงพยาบาลที่เนี่ยก็คือประมาณวันหนึ่งสองวันก็คือหายแล้วคือหมอสันนิษฐานถูกทุกครั้งเลยก็เลยแบบว่าไว้วางใจที่นี่ครับ
ฝากเชิญชวนค่ะ
ฝากหน่อย
เชิญชวนหน่อย
สำหรับครอบครัวที่อยากให้อยากกำลังหาโรงพยาบาลเพื่อดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็สำหรับครอบครัวที่มีน้องๆหนูๆนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ดีเนี่ย เราจะบอกเลยว่าการรักษาที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งก็เราก็ไว้วางใจสมิติเวชค่ะ
ไม่ด้วยดีไหม
อัปเดตคุณแม่ตอนนี้เห็นว่า6
นี่เหรอ
เดือนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างมีแพ้เหมือนเดิม
ท้องนี้จะบอกเลยว่าลูกสาว ทำชีสุดๆ
เออ
อาเจียนเวียนหัวคลื่นไส้ทุกอย่างก็คือปกติมันก็จะหายไปในเดือนที่3เดือนที่4เนาะอาการแพ้ท้องแต่ของปุ้ยก็คือ จนถึง6เดือนแล้วก็ยังมีอาการแพ้อยู่ค่ะ
มัน
แพ้หนักแพ้หนักกว่าท้องแรกไหมคะ
ได้ไปเลย ปึ๊บ
แพ้หนักกว่ามากของตอนที่ท้องไซอันก็จะอยู่ที่ประมาณ3เดือนแล้วก็จบ แต่อันนี้ก็คือมาเรื่อยๆใช่ก็ยังมีอาเจียนอยู่บ้างเป็นบางมื้อ
ตอนนี้ก็ยังมีอาการแพ้อยู่ หรอ
ตอนนี้เขาเดือนเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขาเดือนเท่าไหร่
ตอนนี้6เดือนครึ่งค่ะ
มันมีพฤติกรรมแปลกๆบ้างไหม
อาการแพ้ของเรา
เยี่ยมอยากกินอ๋ออยากอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึ กเหวี่ยงวีน
หรอ
รู้สึกว่าท้องนี้คืออารมณ์ผู้หญิงมาเต็มแบบ
อ่า
เหวี่ยงวีนตอนที่เราท้องไซอันอะ เราจะแบบว่ารู้สึกเย็นรู้สึกสงบใครทำอะไรก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอท้องนี้ปุ๊บมีข่าวอะไรใครโทรเมาซ้ำเราแบบว่าเมาตลอดเวลาแล้วก็
อ่า หรอ
รู้สึกว่าตัวเอง comeback ละ
อ่า
เหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปตอนไซอันแล้วตอนนี้กลับเข้าร่างมาแล้ว
แต่ว่าก็ไม่หยุดอัปเดตข่าวด้วยเหมือนกันไม่หยุดอัปเดตข่าวเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะอะไร ไม่หยุดอัปเดตค่ะ
เออ
อัปเดตเสร็จโทรเมาต้องเมาเลย
เออ แต่ว่าคนก็เป็นคนรับมือโดนรับมือใช่ไหมกวินกับการแบบเหวี่ยงวีนของเขา
ครับ
เออ
รับมือยังไงบ้าง
รับมือยังไงรับมือยังไงบ้าง
มันเราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าจะรับมือยังไงดี
เออ
ทุกวันเป็นวันใหม่นะครับ
เออต้องลุ้นทุกวันไหมครับว่าแบบวันนี้เขาจะอารมณ์ยังไงนะ
อยู่ให้รอดนะครับอยู่ให้รอด ใช่ครับเราต้องอยู่ให้รอด
ระดับความวีนของเขานี่ถ้าเกิดให้เต็ม10นี้เท่าไหร่
ภรรยาผมไม่เคยวีนผมเลยครับ
อ่า
ภรรยาผม
ไป
จริงอะ
ที่ติ๊กตอก อะไรเขามีตอนไหน
ผมไม่รู้สึกว่าเขาวีนผมเลยนะ
อ่าแล้วรู้สึกว่ายังไงรู้สึกยังไง
ผมชินผมชิน
ปกติหรือเป็นปกติเขาอยู่เราก็เป็นปกติ
ผมก็รู้สึกว่าน่ารักตลอดเวลา
อ่า
ถึงแม้ว่าเขาวีนผมก็จะบอกเขาว่าเธอโมโหนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แสดงว่ายังไงก็น่ารัก
อยู่แล้วครับคบกันมา10กว่าปีแล้วก็
อ่า
ไม่เคยมองว่าเขาไม่สวย
อ่าหรือนี่คือวิธีการรับมือเราหรือเปล่าเราเก
อันนี้ตอบแบบไม่มีสติแล้วนะไปเรื่อยแล้วนะ
เออไปเรื่อยๆ เรา
ไม่หรอกแต่ยิ่งตอนที่เขาแบบว่าท้องผู้หญิงอะไรเงี้ยตอนที่เราทายเพศกันใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นลูกสาวเพราะว่าเขาสวยขึ้นทุกวัน
อ่า
คุณภรรยาได้ยินแล้วคุณภรรยาได้ยินแล้ว
ชม ชมฉ่ำ
เออ
ชีเสิร์ฟ
คุณภรรยาได้ยินแล้วชื่นใจไหมคุณสามีชมว่าวีนยังไงก็น่ารักแล้วยังสวยขึ้นด้วย
สวย
ธรรมดาปะ
อ่า เราก็ไม่ถ่อมตัวเลย
เขาชมเราจนเราแบบว่ามั่นหน้าอยู่แล้วไง
อ่า
เขาชมตั้งแต่วันแรกที่คบบางทีตื่นมาน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงโอ้โหสวยมากเลยอะ
อ่า อ่า
ไม่แล้วมันเป็นผลดีด้วยนะพี่แบบว่าเวลาลูกเราเห็นว่าเราชมภรรยาเราเขาก็
ลูกก็ชมเรา
จะทำตาม
อ่า
ทุกคนฉีดเราตอนเนี้ย
อ่าเราก็เสิร์ฟไม่หยุดเลยเหมือนกัน
คุณปุ้ยก็
เราก็เสิร์ฟเลย
เลยไม่ต้องถ่อมตัวเลย
ไม่ต้องหอบ
ขออีกหนึ่งค ถามได้ไหม แล้วปกติปุ้ยชม
ได้
GAVIND บ้างไหม
ชมค่ะ
ก็ชมปกติ
เราจะชมเราจะชมถ้าเราแบบว่าอยากเสิร์ฟ
ชมตอนไหนนะ อยากเสิร์ฟอะไรท้อง
อยากเสิร์ฟอะไร
ครับคนนี้
ขยายความแล้ว
น่าจะพอก่อนช่วงนี้ฮะใช่
อ่า
เพราะว่าท้องไวจัง
อ่า หรอ
ใช่
เสิร์ฟแล้ว
เพราะ ชีเสิร์ฟเพราะนั่นผมนี่แหละชีเสิร์ฟ
อ่าเสิร์ฟเขา
เราจะไม่ชมต่อหน้าเรากลัวเขาแบบว่าเหลิงอะไรอย่างนี้แต่สมมติว่าแบบมีใครโพส
อ่า
TikTok แล้วเขาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นคนแบบเม้นเยอะเราก็จะบอกว่าวาสนาปุ้มปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแอบเม้น
อ่า อ่า
ใช่
อันนี้ ใกล้คลอดแล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหม
รู้สึกว่าชิลกว่าท้องแรกท้องแรกนี่เราจะต้องแบบโภชนาการต้องดีกินต้องดีออกกำลังกายมีการแบบว่า ปรึกษาไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจอันนี้ก็คือ <laughs> แล้วแต่อารมณ์เลย
ปล่อยฟรีเลย
ปล่อยฟรีปล่อยใจมากของ
ใช่ ทุกคน ใช่
ใส่น้องน้องแซมบุกเขาว่ายังไงบ้างกับการแบบ
อุ้ยน้องรัก
รักน้อง
แซนนี่รักน้องมากเลยอ่ะแบบว่าเขาจูบทุกวันแบ่งอาหารที่เขากินทุกวันแล้วก็แบบว่า
แบ่งอาหารทางสายสะดือ
ใช่แล้วก็แบบว่ากินน้ำยูสุอย่างเงี้ยเขาก็จะให้น้องกินด้วย
แบ่งให้น้อง
อ๋อเหรอ
ซึ่งแปลกมากแบบว่า ปกติ
เรามีวิธีกล่อม ก็คือสมมุติว่าเราไปอัลตราซาวด์ check up ความแข็งแรงเนี้ย
ค่ะ
กวินเขาก็จะถ่ายของเล่นออกมาจากทางช่องคลอดเราอยู่บนขาย่างก็จะถ่ายออกมาบอกว่าน้องเสิร์ฟให้อ่ะเขาก็จะจำแล้วว่าไปครั้งต่อไปจะต้องมีอะไรเสิร์ฟออกมาอะไรอย่างนี้เขาก็จะรักน้องคิดว่าน้องให้ของเล่น
อ่า เขาก็จะลุ้นตลอดเวลา
ใช่เนี่ยอย่างวันนี้มาสมิติเวชใช่ไหมเขาก็พูดกับน้องว่าวันนี้อยากได้
ใช่
monster truck สี blue นะ
ก็อยากให้น้องเสิร์ฟ
ใช่อยากให้น้องเสิร์ฟ
ใช่
เออแล้วมันจะต้องเสิร์ฟไหมคะ
เสิร์ฟครับ
เสิร์ฟต้องเสิร์ฟ
ต้องให้เขาจะได้มีเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับน้องได้ดีก่อนที่จะออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เอออ่ะโอเค
อ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสมิติเวชแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะฮะ
โอ
ขอบคุณค่ะ
เค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ